สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ยาย่าอีกแล้วนะคะ วันนี้นี่นะคะ ผู้ใดอยากโชคดีฟังคลิปนี้กับพี่น้อง <laughs> มื้อนี้นะคะมาแบ่งปันนะคะ มาแบ่งกัน3เทคนิคสร้างความโชคดีนะคะ3เทคนิคสร้างความโชคดี ให้มีตลอดให้เกิดตลอดกับพี่น้องนะคะ ผู้ใดอยากโชคดีต้องฟังนะคะคลิปนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ3วิธีสร้างโชคดีค่ะทุกคนค่ะนะคะความโชคดีเขาสามารถสร้างขึ้นเองได้ฮู้บ่พี่น้อง ความโชคดีเขาสามารถสร้างขึ้นเองได้พอเขาเป็นคนกำหนด พอเฮาเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตของเฮาเองบ่แม่นว่าเฮาสิเว้าอีหยังเฮ็ดอีหยังเฮาเป็นคนกำหนดบ่มีคนมากำหนดให้เฮาถึงคนอื่นเขามาบอกเฮาเฮาบ่เฮ็ด มันก็บ่เกิดขึ้นแม่นบ่เพราะฉะนั้นเฮาสามารถกำหนดโชคชะตาของเฮาเฮากำหนดอนาคตของเฮาเฮาคิดอีหยังอันใดที่เฮาคิดบ่อยๆซ้ำๆสังเกตบ่มันสิเกิดขึ้นหรือบางครั้งมันก็เกิดขึ้นคล้ายๆกับที่เฮาคิดบางครั้งเฮาคิดว่าเฮาอยากได้ดีเอ้าเฮาก็ได้นะเห็นบ่ว่าเฮาสามารถที่จะสร้าง โชคของเฮาได้เองเฮาสามารถที่จะสร้างอนาคตของเฮาได้เองโดยที่เฮาเนี่ยเป็นคนคิดเป็นคนกำหนดเฮาต้องคิดและกำหนดแต่เรื่องดีๆที่สิให้เกิดขึ้นกับเฮากับพี่น้องถ้าเฮากำหนดเรื่องบ่ดีเรื่องบ่ดีก็เกิดขึ้นแต่ถ้าเฮาไปเบิ่งเอ้า สมมุติเฮาไปเบิ่ง เอารถชนกันจังซี่เอาคนเข้าโรงพยาบาลดูจังซี่เฮาไปเบิ่งแบบนั้นเชื่อบ่ว่าเฮาเสพแบบนั้นเฮาก็สิดึงดูดแบบนั้นเข้ามาหาเฮาคือกันพี่น้องเพราะฉะนั้นเลือกเบิ่งแต่สิ่งที่เฮาดีๆถ้าเฮาอยากโชคดีเฮาต้องเลือกเบิ่งสิ่งดีๆเลือกเสพแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตของเฮาถ้าเฮาอยากเป็นคนโชคดีนะคะคนโชคดีเฮ็ดแบบนี้ค่ะพี่น้องหนึ่งเลยค่ะคนโชคดีคนโชคดีคนโชคดีโชคลาภเนี่ยโชคดีโชคลาภเขาสิชอบคนเบิกบานคนร่าเริงคนมีความสุข คนมีความสุขคนร่าเริงคนเบิกบาน โชคดีโชคลาภมักสิวิ่งเข้าหาคนประเภทนี้เพราะฉะนั้นถ้าเขาเป็นคนโศกเศร้าเป็นคนเศร้าเป็นคนเสือยิ้มยากจังซี่เป็นคนที่บ่หัวเราะง่ายเป็นคนที่เครียดตลอดเวลาเขาสิบ่เกิดโชคดีเพราะฉะนั้นเขาต้องสร้างให้เขาเกิดโชคดีโดยที่เขามีความสุขค่ะเป็นคนมีความสุขเป็นคนยิ้มง่ายเป็นคนยิ้มง่ายเป็นคนหัวเราะง่ายเขาต้องสร้างความสุขแบบนั้นให้เกิดขึ้นกับเขาเพราะว่าโชคดีโชคลาภนะสิ่งดีๆเขาจะชอบคนที่อารมณ์ดีเบิกบานสร้างเจ้าของขึ้นมาถ้าเขาเครียดเขาเป็นคนเครียดเป็นคนบ่ค่อยยิ้มเป็นคน แบบเสือยิ้มยากจังซี่เขาก็ต้องยิ้มง่ายๆกับพี่น้องเขาสามารถฝึกฝนได้อยากโชคดีก็ต้องฝึกฝนดึงเรื่องเล่าดีๆเข้ามาหาเฮาอารมณ์ร่าเริงเบิกบานเอาผู้ใดซื้อหยังให้นี่ก็ตื่นเต้นอารมณ์ที่มีพลังงานสูงอารมณ์เบิกบานมีความสุขมีพลังงานสูงเป็นคนที่ตื่นเต้นตลอดเวลาโชคดีโชคลาภจะวิ่งเข้าหาคนประเภทนี้เอาแฟนเฮ็ดเซอร์ไพรส์นะซื้อของให้จังซี่เขาตื่นเต้นโอ้ยตื่นเต้นมีความสุขตื่นเต้นจังซี่เฮาก็สิดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะเพื่อนซื้อของมาฝากอุ้ยตื่นเต้นผู้นั้นผู้นี้ซื้อของให้ตื่นเต้นหรือว่าเฮาไปเที่ยวเฮาไปเห็นอีหยังที่เฮาบ่เคยเห็นเฮารู้สึกตื่นตาตื่นเต้นเฮาสิดึงดูดเรื่องดีๆเฮาสิดึงดูดโชคลาภเข้ามาหาเฮาได้ง่ายกว่าคนที่เฉย เจอเอียงก็ได้กินอีหยังอีหยังก็ได้อะคนแบบนี้บ่ค่อยมีโชคลาภค่ะพี่น้องเพราะว่านะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ่รู้สิให้โชคลาภเขาจังใดเวลาถามอีหยังก็บ่เคยขอบ่เคยหยังเวลาคนถามกับอีหยังก็ได้จังซี่มันก็ยากอะนะคะขนาดหมู่เฮาก็จังหาสิ่งให้เฮายากเลยเพราะฉะนั้นนะคะโชคดีโชคลาภเพิ่นก็หาให้คนแบบนี้ยากคือกันเพราะฉะนั้นเฮาจะต้องมีความสุขเฮาจะได้ดึงดูดสิ่งดีๆแล้วก็ตื่นเต้นตลอดนะคะตื่นเต้นกับเรื่องดีๆเด้ออย่าไปตื่นเต้นกับเรื่องบ่ดีตื่นเต้นกับเรื่องบ่ดีก็ดึงดูดคือกันค่ะไวคือกันค่ะพี่น้องเพราะฉะนั้นเอาความตื่นเต้นของเฮาไปตื่นเต้นกับเรื่องดีๆเฮาสิดึงดูดโชคดีโชคลาภเข้ามาหาเฮาค่ะสองเลยค่ะ สองสร้างโชคดีได้ด้วยตัวของเฮาเองโดยการที่เฮาสร้างโลกภายในค่ะสร้างโลกภายในของเราให้มีความสุขนะคะสร้างโลกภายในของเราให้มีความสุขให้สวยงามโลกภายในเฮาสวยงามมีความสุขโลกภายนอกก็สิเปล่งประกายคือกันกับภายในนะคะโลกภายในสรรสร้างโลกภายนอกเพราะฉะนั้นเฮาต้องฝึกฝนสร้างความสุขให้เกิดขึ้นในหัวใจของเฮาให้ joyful ให้มีความสุขนะให้เฮานี่หัวใจฟูตลอดมีความสุขกับทุกสิ่งที่เฮาเห็นเอาเฮาเห็นดอกไม้ข้างทางสวยจังซี่เฮาก็มีความสุขเห็นวิวสวยๆเห็นท้องฟ้าสวยๆนะเฮาก็รู้สึกอินฟินกับธรรมชาติรู้สึกมีความสุขกับทุกสิ่งค่ะพี่น้องเอาเห็นลูกแต่งตัวน่ารักก็มีความสุขเอานะคะเฮากินอาหารอร่อยนี่เฮาก็รู้สึกอินมีความสุขนะมีความสุขกับสุขทิ้งสุขอย่างค่ะพี่น้องมันสามารถฝึกฝนได้นะบางคนอาจสิบอกว่าเอ้ากำลังทุกข์อยู่มันสิฝึกฝนได้จังใดฝึกฝนได้ค่ะคุณก็วางความทุกข์ลงค่ะกำลังคิดทุกข์ก็วางทุกข์ลงค่ะถ้าอยากมีความสุขนะคะถ้าบ่อยากมีความสุขบ่อยากมีโชคลาภก็คิดทุกข์ต่อไปนะมันก็ง่ายๆจังซี่เฮาเป็นคนเลือกค่ะพี่น้องเฮาเป็นคนเลือกว่าเฮาสิเลือกทุกข์หรือเฮาสิเลือกสุขโตเฮาที่เป็นคนเลือกบ่มีผู้ใดมาเลือกให้เฮานะถึงแม้มีคนอื่นมาว่าต่อว่าเฮาจังซั่นจังซี่ถ้าเฮาบ่หยิบมันมาใส่ใจเฮาก็บ่ทุกข์นะเฮาโตเฮานี่แหละที่เป็นคนสร้างความทุกข์หรือความสุขให้เจ้าของเพราะฉะนั้นฝึกฝนสร้างความสุขให้เจ้าของเฮาสิได้ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเฮาเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีพลังงานทุกสิ่งทุกอย่างมันมีพลังงานถ้าเฮาเบิ่งหนังเศร้าๆเบิ่งหนังดราม่าเศร้าๆข่าวลบๆโพสแต่เรื่องลบๆจังซี่ความโชคดีของเฮามันสิหายไปค่ะพี่น้องอยากโชคดีต้องเสพสิ่งดีๆเอาคนประสบความสำเร็จคนขึ้นบ้านใหม่คนแต่งงานคนม่วนปาร์ตี้สนุกสนานประมาณนี้นะที่เฮาไปเบิ่งแล้วอ๋อคนนี้นะคะได้ชนะการประกวดชนะโน่นชนะนี่เฮาต้องเบิ่งแบบสิ่งที่มันให้เฮามีความสุขหนังตลกจังซี่นะคะเฮาเบิ่งสิ่งที่สร้างสรรค์ค่ะพี่น้องถ้าเฮาไปเบิ่งหนังเศร้าๆเบิ่งข่าวลบๆจังซี่เฮาสิเป็นคนที่บ่มีโชคเพราะว่าโชคดีสิบ่วิ่งเข้าหาคนที่ไปเสพแต่เรื่องลบๆเพราะฉะนั้นนะคะเฮาต้องสร้างโลกภายในของเฮาให้สวยงามนะมีความสุข ด้วยตัวของเฮาเองบ่มีผู้ใดสร้างความสุขให้เฮาได้นะคะบ่มีนะคะเฮาสามารถที่สร้างของเฮาเองได้ความสุขบ่จำเป็นต้องว่ามีบ้านหลังใหญ่ๆความสุขบ่จำเป็นว่าต้องมีรถคันหรูๆความสุขบ่จำเป็นว่าต้องได้กินอาหารที่หรูๆความสุขมันเกิดขึ้นภายในเลยมันสร้างขึ้นได้เลยบ่ต้องรอให้มีบ้านก่อนบ่ต้องรอให้มีรถบ่ต้องรอให้มีแฟนบ่ต้องรอให้มีหยังพร้อมมีความสุขตอนนั้นเลยแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันสิตามมาเพราะฉะนั้นนะคะสร้างความสุขในภายในของเฮาให้ได้ก่อนถ้าความสุขของเฮาภายในมันได้เฮาก็ได้ถ้าความสุขภายในของเฮามันเหลือเฟือมันก็สิออกไปข้างนอกมันก็สิมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานั่นคือการกวาดความโชคดีเข้าหาเจ้าของกวาดโชคลาภกวาดทุกสิ่งทุกอย่างที่มันดีๆเข้าหาเจ้าของนะคะโดยการสร้างความสุขให้ตัวของเฮาเองนะคะข้อสุดท้ายในการที่เฮาสิสร้างความสุขก็คือระวังคำพูดของเฮาถ้าเฮาอยากมีโชคมีลาภ จงระวังคำพูดที่เราพูดออกไปนะคะถ้าเราพูดเรื่องดีๆมันก็เป็นการอวยพรเราแต่ถ้าเราพูดไม่ดีมันก็เป็นการแช่งเราเช่นกันกับพี่น้องนะคะจมว่าผู้อื่นดูถูกผู้อื่นอิจฉาผู้อื่นว่าผู้อื่นเสียหายสิก็คือการที่เขาแช่งเจ้าของค่ะเพราะว่าคนแรกที่ได้ยินก็คือตัวเราคนที่พูดออกไปคนแรกก็คือตัวเรานะคะบางครั้งคนที่เรานินทาเขาเขาไม่รับรู้เขาไม่ได้ยินด้วยซ้ำแต่เราเป็นคนพูดเราได้ยินทุกถ้อยคำนั่นคือเป็นการแช่งตัวเองเพราะฉะนั้นจงพูดแต่เรื่องดีๆจงนึกถึงแต่เรื่องดีๆชื่นชมคนอื่นนะคะแทนที่เราจะไปด่าว่าเขานะคะเราชื่นชมตัวเองดีกว่านะคะจะทำให้เรานะเหมือนกับเราอะอวยพรตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องพูดดีๆไม่บ่นไม่ด่าไม่ว่าคนอื่นใครจะเป็นอย่างไรก็เรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราเราไม่เผือกเรื่องชาวบ้านเราอยู่ในลูกของเราเพราะทุกคำพูดของเราที่เราพูดออกไปมันคือพลังงานนะคะเลิกพูดเรื่องลบๆนะคะอย่างเช่นโอ้ฉันคงรวยบ่ได้ดอกเพราะว่าฉันน่ะบ้านฉันจนอ้าวเห็นไหมบางคนโอ้ยฉันทำไม่ได้หรอกเพราะว่าฉันน่ะไม่มีวาสนาเหมือนเขาบางคนก็บอกอุ้ยฉันทำไม่ได้เพราะฉันไม่สวยบางคนก็บอกว่าฉันทำไม่ได้หรอกฉันไม่รวยหรอกฉันไม่ดีฉันไม่มีโชคลาภคือพูดแต่เรื่องบ่ดีให้เจ้าของเพราะฉะนั้นเปลี่ยนคำพวกนั้นหมดนะคะเป็น อวยพรตัวเองอุ้ยฉันน่ะทำมาค้าขึ้น ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความโชคดีความโชคดีแล้ววิ่งเข้าหาฉันถาโถมเข้ามาตลอดเวลาความโชคดีอยู่รอบตัวฉันความโชคดีเป็นเพื่อนฉันเราต้องหัดพูดลักษณะนี้นะอุ้ยฉันโชคดีจังที่มีงานทำอุ้ยโชคดีจังที่มีคนรักที่ดีโชคดีจังมีครอบครัวอบอุ่นต้องฝึกพูดให้ตัวเองบ่อยๆแบบนี้โชคดีจังเลยนะคะที่มีความสุขชีวิตของฉันโคตรโชคดีมีความสุขตลอดอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขนะคะและเราจะชีวิตของฉันโคตรโชคดีมีความสุขตลอดอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขนะคะและเราจะดึงดูดแต่เรื่องราวดีๆโชคดีโชคลาภเข้าหาเรานะคะถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีความสุขนะคะเราจะทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีนะคะความคิดสร้างสรรค์มันก็จะวิ่งเข้าหา ก็จะดึงดูดแต่คนดีๆเข้ามานะเพราะฉะนั้นนะคะสร้างความสุขให้กับตัวเอง อนุญาตให้ตัวเองมีความสุขอนุญาตให้ตัวเองพูดแต่เรื่องดีๆเข้าหาตัวเอง ถ้าเราพูดเรื่องไม่ดีเข้าหาเราก็เหมือนกับเราแช่งตัวเอง เพราะฉะนั้นเราคนแรกที่ได้ยินเราต้องอวยพรพูดดีๆกับตัวเราเองโคตรดีจังเฮ้ยฉันอะเป็นคนโคตรโชคดีจังพูดให้ติดปากโชคดีจังเลยโชคดีนั่นโชคดีนี่นะพูดให้ติดปากเราแล้วเราจะกลายเป็นคนโชคดีโดยอัตโนมัตินะคะความโชคดีจะถาโถมเข้าหาเราทุกทิศทางนะไม่ว่าจะทำอะไรเราก็จะเกิดแต่ความโชคดีไม่ว่าเราจะทำอะไรจะซื้อลอตเตอรี่หรืออะไรซื้อตัวไหนก็ถูกถ้าเราเป็นคนโชคดีเพราะฉะนั้นสั่งความโชคดีให้กับตัวเองทุกวันทุกวันบอกกับตัวเองตลอดเลยว่าฉันโคตรโชคดีฉันทำอะไรก็โชคดีฉันน่ะมีแต่คนโชคดีสนับสนุนอุ้ยมีแต่คนนะคะสนับสนุนไม่ว่าฉันหยิบจับอะไรก็โชคดีไปหมดต้องฝึกพูดแบบนี้ให้ตัวเองบ่อยๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่ญาญ่าลาไปก่อนกับพี่น้องแล้วพ้อกันใหม่มื้ออื่นจ้าสำหรับนี้ไปแล้วจ้าท่า